ผมนี่คือบ้านฮักไดมอนด์
เพจดังไม่ทนออกมาเคลื่อนไหว สงสัยมาลัยห้าหลักของน้องม่อน ไดมอนด์ฤทธิไกรเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะทำไมเพจดังหลายๆเพจถึงได้ออกมาเคลื่อนไหว พูดถึงน้องม่อนไดมอนด์ฤทธิไกรเกี่ยวกับมาลัยสำหรับวันปิดวงในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมา ซึ่งน้องไดมอนด์เองนะคะพี่น้องคะก็เป็นพระเอกหนุ่มหน้าตาดีมากความสามารถอีกหนึ่งบุคคลของวงการหมอลำและเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนะคะคุณพ่อไหมไทยใจตะวันซึ่งคุณพ่อไหมไทยเองก็เป็นพระเอกคณะหมอลำเสียงอีสานมาก่อนตอนนี้ลูกชายก็เจริญเจริญรอยตามคุณพ่อนะคะร่วมเดินทางไปกับย่านกน้อยอุไรพรในฤดูกาลนี้รวมไปถึงฤดูกาลหน้าด้วยนะคะซึ่งวันปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือส่งท้ายวันปิดฤดูกาลนะคะหมอลำเสียงอีสานวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะวัดโพสูงนะคะบ้านกกแก้วตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับอืมในวันนั้นนะคะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำคณะหมอลำเสียงอีสานก็ ร่วมกันนะคะไปส่งกำลังใจให้กับคณะหมอลำเสียงอีสานรวมไปถึง เอฟ ซี แฟนคลับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรและจุดเด่นในวันนั้นพี่น้องคะ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่แฟนคลับนะคะไปมอบมาลัยกำลังใจให้กับน้องไดมอนด์เป็นมาลัยปิดฤดูกาลซึ่งเพจดังนะคะเพจแรกก็ได้มีการเคลื่อนไหวเอาไว้แบบนี้ว่า นะนั่นก็คือเพจข่าวคนลูกทุ่งนะคะขออนุญาตข่าวคนลูกทุ่งด้วยบอกว่าสุดปังนะคะไดมอนด์ฤทธิไกรเสียงอีสานปิดฤดูกาลแรกกับเวทีเสียงอีสานย่านกน้อยอุไรพรได้สวยสดงดงามทั้งร้องรำรำนะคะหล่อเสียงดีสมกับเป็นพระเอกดาวรุ่งเสียงอีสานตัวจริงแม่แม่จัดมาลัยนะคะสวยคล้องเป็นกำลังใจให้ล้นคอ และฤดูกาลหน้าไดมอนด์นะคะก็คือกำลังหลักประจำเสียงอีสานต่อไปอย่างแน่นอนปิดฤดูกาลแล้วหมอลำเสียงอีสานฤดูกาลแรกของไดมอนด์ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกความรักความเมตตาจากทุกคนที่มอบให้ไดมอนด์นะครับฤดูกาลต่อไปก็ จะ ยังคงเห็นไดมอนด์บนเวทีเสียงอีสานเหมือนเดิมครับ รอติดตามชมผลงานได้เลยครับเอ อ ปังปุริเยนะคะ ปิดฤดูกาลแรกไดมอนด์นะคะ ไปต่อเสียงอีสานแล้วก็ปิดฤดูกาลด้วยความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ มาลัยรักล้นมือล้นคอจริงๆ เออยินดีกับพระเอกคนนี้นะคะ คือเรามองเห็นน้องคนนี้นะว่า น้องไดมอนด์เนี่ย ถึงแม้ว่าน้องเองเนี่ยจะเป็นลูกพ่อไหมไทยก็จริง แต่น้องเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดังได้เพราะอาศัยชื่อเสียงคุณพ่อ แต่น้องเองเนี่ยพัฒนาตัวเองผลักดันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการไปออดิชั่นรายการเพลงดังๆนะคะ อย่างล่าสุดก็ไปหมอลำไอดอลใช่ไหมน้องก็ไป แล้วก็หาประสบการณ์เองก่อนหน้านี้ก็อยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพอจบฤดูกาลน้องก็มาอยู่กับเสียงอีสาน น้องผลักดันตัวเอง พัฒนาฝีมือตัวเอง จนน้องเองค่ะพี่น้องคะตอนนี้คือเป็นพระเอกหนุ่มหน้าตาดี เสียงดีมี เอฟ ซี แฟนคลับรัก แล้วก็คอยสนับสนุนน้องมาโดยตลอด เราเองก็ชื่นชมพระเอกคนนี้เช่นเดียวกันนะ ส่วนนะคะพี่น้องคะอีกเพจหนึ่งเพิ่นได้มีการสงสัยเกี่ยวกับมาลัยของน้องไดมอนด์เกี่ยวกับมาลัยของน้องไดมอนด์ยังไง เพราะว่าอ่ะมีเพจเพจหนึ่งก่อนนะพี่น้องคะเพิ่นโพสต์บอกว่าเพจนี้นะบอกว่านะคะหลังจากนะคะหมอลำเสียงอีสานได้ทำการปิดฤดูกาลนะคะ ทางบ้านฮักของน้องไดมอนด์ได้ให้มาลัยรวมๆหกไอ้ห้าหลักเพิ่นว่า รวมๆห้าหลัก จนล้นคอกันเลยทีเดียว ต้องขอขอบคุณแฟนๆพี่ๆนะคะ ทั้งหลายที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจนะคะไดมอนด์เสมอมานะครับ มาลัยปิดวงน้องไดมอนด์ได้ห้าหลักเพิ่นว่าทางด้านเพจดังอีกเพจหนึ่งอย่างคุณสัญชัยทอล์กก็ได้มาแชร์โพสต์นี้ออกไปบอกว่าเพิ่นนับหลักแบบใดแต่พ่วงใหญ่ก็สองแสนละอะไรคือห้าหลัก เออ คือนะคะความหมายคือห้าหลักนี่ก็คือห้าหมื่นหลักหมื่นเนาะหลักหลักห้าเนี่ยห้าตัวนี่ก็คือหลักหมื่นแต่ถ้าหกหลักมันก็คือหลักแสน ซึ่งเพจนะคะแรกเนี่ยเพิ่นบอกว่าห้าหลักไงทางด้านคุณสัญชัยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะห้าหลักได้ยังไงแค่พวงมาลัยใหญ่ๆพวงเดียวเนี่ยมันก็ปาไปแล้วสองแสนมันก็จะประมาณหกหลักแล้วเนี่ยอะไรคือห้าหลักส่วนทางด้านเพจนั้นตอนนี้พี่น้องคะเพิ่นได้แก้แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อเพิ่นแก้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วเพิ่นบอกว่ามากกว่าหกหลักแล้วในตอนนี้เออพี่น้องเพิ่นอาจจะพิมพ์ผิดเพิ่นอาจจะฝ่าวเพิ่นอาจจะใส่ตัวเลขผิดอย่าเพิ่งไปสงสัยอีหยังเพิ่นหลายแต่ใดๆก็คือยินดีกับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรมากๆเลยนะคือนะคะ มาลัยรักล้นคอล้นมือ เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุนพระเอกคนนี้ เพราะฝีมือของน้อง น้องเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าไม่เคยถือตัว เป็นกันเอง รักแล้วก็เอ็นดูแฟนคลับเหมือนกันนะคะ ให้ความแบบใกล้ชิดสนิทสนม ใครอยากจะมาถ่ายรูป อยากจะมาขอลายเซ็น อยากจะมาพูดคุย น้องเนี่ย entertain เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ไปหาน้อง แบบคือเหมือนคนกันเอง เหมือนพ่อ เหมือนแม่ เหมือนพี่ เหมือนน้อง ให้ความ เอ่อ เขาเรียกว่าเข้าถึงง่าย ไม่ถือตัว เนี่ยแหละก็เลยทำให้น้องไดมอนด์เนี่ยค่ะ พี่น้องคะ เป็นพระเอกคนหนึ่งที่เป็นพระเอกหนึ่งในดวงใจแฟนๆ และหลายคน และใครที่รักนะคะ น้องไดมอนด์คนนี้ ในฤดูกาลหน้านะ น้องจะร่วมเดินทางไปกับย่านกเหมือนเดิม ไปกับคณะหมอลำนะคะ เสียงอีสานเหมือนเดิม ไปร่วมส่งกำลังใจให้กับพระเอกคนนี้กันได้ ฝากถึง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องไดมอนด์ ในฤดูกาลนี้จบลงไปแล้ว ฤดูกาลหน้าน้องร่วมเดินทางไปกับคณะหมอลำเสียงอีสานเหมือนเดิม ติดตามชมผลงานน้องได้ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลก็อาจจะเข้าไปติดตามทางเพจไดมอนด์ฤทธิไกรได้นะคะ น้องอาจจะมีการอัปเดต มีการเคลื่อนไหวนะคะ ว่าน้องทำอะไรบ้าง คิดว่าต้องมีผลงานอะไรใหม่ๆ มาให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำได้ชมกันอย่างแน่นอน และช่องสาวไอเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องไดมอนด์ฤทธิไกร ขอให้น้องนะคะ เฮงๆปังๆ และก็ขอให้น้องนะคะ มี เอฟ ซี รักแล้วก็คอยสนับสนุนมากขึ้นนะคะ ในทุกๆวันด้วย สำหรับมือนี้พี่น้องขาสาวไอก็ขอปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศที่น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะ ได้รับมาลัยเงินแสนกันจ้า สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ